สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้ แอดอยู่ที่หวยฮานอยนะคะเนาะ ขออภัยนะคะ แอดไม่ได้ ลงฮานอยในวันที่หนึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ พอดีแอดติดธุระนะคะ อ่ะวันนี้แอดจะมา คำนวณในวันที่สองนะคะเนาะ อ่ะสองเดือนเจ็ดนะคะ ก็จะมาคำนวณในสูตรนี้กันเนาะ ชุดแรกนะคะ อ่ะชุดแรกวันนี้เราจะอยู่ในโซนสาย ห้านะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด และห้าแปดนะคะ อันที่เป็นโซนของสายนี้นะคะ มาดูต่อมานะคะ หกหนึ่งนะคะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า และหกหกนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ แปดศูนย์ แปดสองนะคะ แปดศูนย์แปดสอง แปดสามนะคะ อ่ะขออภัยนะคะถ้าเกิดมันมืดไปนิดนึงนะคะเนาะ พอดี แสงมันไม่พอนะคะนิดนึงเนาะ อ่ะ เราจะมาดูกันต่อนะคะ อ่ะชุดโซนศูนย์บ้างนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สี่นะคะและ ห้าหนึ่งนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นในโซนนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะคะ และ เก้าสี่นะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สามสอง สามสี่ สามหนึ่ง สามแปดนะคะ ท่านใดชอบเบิ้ลๆนะคะติดเบิ้ลๆไปอยู่ที่ สามสาม สี่สี่นะคะและ ห้าห้านะคะเนาะ อันนี้แอดคำนวณให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่ะ มาดูเลขวิ่งเด่นหน่อยนะคะเนาะ ชุดเด่นวันนี้นะคะ ชุดเด่นวันนี้นะคะแอดจะให้เด่นอยู่ที่ เด่นหนึ่งนะคะ รองเก้านะคะวันนี้เนาะเด่นหนึ่งรองเก้านะคะ ส่วนปกตินะคะ จะเด่นอยู่ที่ ห้านะคะรอง ศูนย์นะคะ อ่ะวันนี้ปกติติดศูนย์นะคะเนาะ โซน วี ไอ พี นะคะต่อมานะคะ เด่นอยู่ที่ สองนะคะรอง หนึ่งนะคะเนาะเด่นสองรองหนึ่งกันนะคะวันนี้มาคัดเน้นๆนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราก็เลือกกันสี่ชุดนะคะ ชุดแรกนะคะอยู่ที่ แปดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ ห้าแปดนะคะ แปดสองนะคะ หกหนึ่งนะคะ และ หกสามนะคะ ห้าหนึ่งนะคะ สี่ศูนย์นะคะ และ ห้าหกนะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งขออยู่ที่ เจ็ดสี่นะคะ อ่ะ เลขเราได้ครบแล้วนะคะเนาะ อ่ะแอดขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ อ่ะขออภัยนะคะเดี๋ยว คอหัก โทรศัพท์แอดคอหักนะคะอ่ะขออภัยนะคะ มาได้เรียบร้อยนะคะวันนี้ เลขเลยนะคะ ชุดเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งนะคะรองเก้านะคะ ปกตินะคะรองห้าอ่ะเด่นห้ารองศูนย์นะคะ วี พี เด่นสองรองหนึ่งนะคะ อ่ะ นี่เป็นโซนเรียบร้อยนะคะคัดเน้นๆนะคะวันนี้ อ่ะ อยู่ที่ แปดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ แปดสองนะคะ หกหนึ่งนะคะ สี่ศูนย์นะคะและ ห้าหนึ่งนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชุดเด่นนะคะ ชุดที่แอดจะเลือกอยู่ที่ สี่ศูนย์นะคะเนาะอ่ะวันนี้ เรามาทั้งหมดหกชุดเลยนะคะวันเนาะขออภัยนะคะเนาะ เน้นหนักๆนะคะ อยู่ที่แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดสองนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเนาะ อ่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะ อาจจะได้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ กับห้านอยสามนอยในชุดเดียวเนาะเดี๋ยวแอดจะไป คำนวณ ผลหวยลาวกันนะคะอ่ะวันนี้ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ